อันนี้ติดตั้งร้านสมศักดิ์นะครับที่ท่านดูยูทูบกันทุกวัน อันนี้เดี๋ยวจะซ่อมคาดีเป็นน้ำลายเอกสารของผมที่ทำขึ้นมานะครับ ซื้อกันบ้างก็ได้นะครับอย่าดูแต่ฟรีนะจะได้มีตังค์ซื้อกล้องดีๆนะครับจดทะเบียนถูกต้อง นะครับ อยู่เนาะ ตัวนี้ ต่อไปจะซ่อมก็เตรียมเครื่องมือ
น้ำดื่ม
น้ำดื่มครับเอาไว้
ตราอะไร
อันนี้อ่านไม่ออกนะครับ
ตรา
ช้าลงอีกนิดนะน้ำดื่มยี่ห้อใหม่
ชาตอนนี้ชีวิตปลอดภัย ครับ
เครื่องมือนะครับดูไว้นี่มี อะไรบ้าง มีพวกนี้พวกนี้พวกนี้เดี๋ยวดูว่าประโยชน์ของเขาจะไปใช้อะไรบ้างเครื่องมือพวกนี้ นะครับที่เตรียมไว้
โทรศัพท์นะครับ
สำคัญโทรศัพท์ขาดไม่ได้เลยครับ
เวลาเครียด
เอาไว้ดูเว็บโป้เวลาเครียดทำงานไม่ออกนะครับนะ
โอเคครับ
เดี๋ยวเรามาดูกัน ต่อไปเลยในการทำงาน อันนี้งานส่งมานะเดี๋ยวเราจะ ทำเดียท่อนให้ดูนะ เดี๋ยวก็กดเฟซกดอะไรออกมาก่อนนะกดเฟซออกมาก่อน สำหรับ ผู้เริ่มต้นนะครับ เรามาดูถอดออกก่อน สักครู่ อันนี้นะเสร็จแล้วก็กรไฟเข้าไป ครับ หลอดไฟลุกกินกระแสเลยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวก็ดูมันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็น่าจะมีควันออก มาตอนนี้ นี่ช็อตพังแน่นอน ได้เดี๋ยว ปลดของเสียออก อันนี้นะครับหลังจากที่ถอด ออกมาแล้วนะเปิดแล้วไปออแล้วนะ ตอนนี้ก่อนใส่เฟสลงไปก็ ต้องมาวัดที่ขาเกตนะ เนี่ยทุกขาเนี่ยให้ได้ ตัวนี้ได้4โวลต์นะตามมิเตอร์ นะครับ4โวลต์ ลองดูเอาเนาะ ต้องได้ทุกขาเท่ากันนะครับ ในส่วนของ คลื่นตัวนี้ ก็ มีสไปร์นิดหน่อยหลังจากใส่ไทเตอร์ไดเข้าไปก็เป็นการปกตินะครับต้องมีอยู่ทุกช่อง นะ เห็นไหมเอ่ย เห็นอยู่เนาะ อันนี้อยากเห็นเป็นตัวเลข ก็ต้องใช้ดวง จิ้มลงไปนะ 26K นะ ตัวนี้นะ เห็นเลย 26K อยู่ เนาะ ทำแคบๆเข้าไปหน่อย ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรต่อไปก็จะ ต้องใส่เฟสลงไป นะสักครู่ ครับอันนี้มาต่อเนาะจะไปไวๆนะครับสำหรับ ถอดมาหมดแล้วนะตอนนี้ก็ใส่เฟสเข้าไปใหม่ แล้วนะตอนนี้ on ปุ๊บ ดูไฟครับกระพริบครับ on ไม่ on on ไม่ on on แล้ว หลอดไฟโหลดไม่มีลุกอยู่นะครับมองไม่เห็นการตันบัตรเห็นยัง มันเยี่ยมมากเลยซาร่าเห็นอยู่ไกลๆหลอดปกติ อันนี้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวทำให้มาดู ลุกขึ้นตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน นี่นะ เพิ่มเราใส่เฟสไปแล้วครับลูกคงขึ้นก็ ปกติอยู่นะครับออกมาหมดแล้วก็ถือว่าเสร็จนะใส่เฟสจะใส่ครบ นะ นี่มาปลายทางนิดนึงก็ไม่ถนัดนะ ก่อนที่จะไปเล่นเจ้าอาพุธ ภาคฝั่งโน้นนะก็ดับแรกหาไฟหลักก่อนนะครับ ไฟบวกลบ ที่เลี้ยงชุดขยายก่อน แต่มุมมิเตอร์มันแคบนะฮะ ก็ดูกันเท่านี้แล้วกัน ขยับให้ งบน้อยนะครับ ผมใช้กราวตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะฮะ ซึ่งเป็นกราว center มาแปลงกันแล้วกันแต่เอาตำแหน่งตรงนี้ เอาวัดไฟบวก นี่นะฮะไฟลบ นี่ไฟย่อยทั้งหมด เช็คดูนะครับต้องให้เขามาเลี้ยงก่อน นะครบทั้งหมด นะครับ มีหมดนะครับ ไฟบวกไฟลบมีหมดไฟเลี้ยงโคนพวกนี้มีหมดแล้ว ตอนนี้ก่อน ที่จะใส่ อาพุธลงไปครับ โวลต์ผมตั้งอยู่จุด2โวลต์นะไทม์เดี๋ยวผมตั้งไว้ที่1แล้วแต่คน X10 นะครับ ทิมไปครับฝั่งเกตนะครับ ลูกคลื่นจะต้องหยิกๆอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมเอ่ยว่ามันหยิก เดี๋ยวมาหยิกดับไฟให้หมด นะครับ ฝั่งนี้ ตอนนี้แล้ว ส่วนฝั่งโล ทิมเข้าไปครับ ไม่ถนัดอีก อ่ะ ฝั่งโลก็จะเป็น ลูกคลื่นสี่เหลี่ยมสวยงาม นะฮะ ตอนนี้พร้อมแล้วค่อยใส่ เจ้าเฟสต่อไปที่หลังส่วนใส่แล้วถ้าระเบิดก็แล้วแต่เวรกรรม นะครับ จริงมันมีที่มาที่ไปครับค่อยๆไปทีละท่อนนะครับ ไม่ต้องรีบ อ่ะเดี๋ยวดูอันต่อไปนะครับเดี๋ยวมาเสี่ยงดวงรับรองลุ้นดีกว่าถูกหวยอีก นี่ครับซาร่าจะต้องเอาเฟสไปใส่นะครับใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ แบบนี้ใส่ไม่ได้นะ แบบ นี้ก็ใส่ไม่ได้นะครับไม่สามารถทำงานได้ แปะไว้ก็ไม่ได้เพราะนั้นต้องใส่ให้ตรงรูเขา นะต้องฝั่งบวกฝั่งลบ ใส่แล้วต้องเมื่อกี้นะแล้วค่อยลองนะครับแล้วก็มาเสี่ยงโชคว่าจะดังหรือไม่ดัง นะครับ ใส่ไปฟังตัวก่อน รอสักครู่ ตอนนี้หลังจากใส่เฟส ไปแล้วนะครับ จะมาลองใส่ ดูครับออนไฟดูนะครับ ปึ๊บออนแล้วครับ โอ้โหเก่งมากครับเสียวจนหำหดเลยครับ กลัวจะไม่ทำงาน นะครับตัดกดหน้าครบ X10 เนาะตั้งดู นะ ลูกคลื่นออกมาแล้วนะสี่เหลี่ยมมองไม่เห็นอีก
ปิดไฟครับ
เห็นแล้วเนาะตอนนี้เป็นอันสวยงาม ตอนนี้ก็เดี๋ยวก็ใส่ให้ ครบก่อนแล้วมาวัดอีกที นะครับ รอสักครู่ อันนี้นะครับมาถึงตอน หลังจากเสี่ยงดวงไปหมดแล้วนะครับลุ้น จนหำหดไปหมดแล้ว ทีนี้ <coughs> ใส่ไปแล้วบางคนบอกว่าเฟสร้อน แกนร้อนทำยังไงครับแกนร้อนแล้วก็ต้องใช้เครื่องมือวัดนะครับ มิเตอร์วัดไม่ได้แล้วครับก็
ตลับเมตร
ระดับเมตร
ตลับเมตรวัดได้
วัดไม่ได้วัดได้ความยาวเส้นลวดกับความกว้างครับแต่รู้ค่าเฮนรี่เขา ต้องใช้ เครื่องมือนี่นะครับวัด L ของเขามีอยู่ให้นะครับ ส่วนจะเห็นรูปคลื่นก็ต้องใช้ scope นะครับ ส่วนถ้าไม่ใช้ scope ก็ใช้แบบนี้ก็ยังวัดได้มิเตอร์ตัวนี้ที่วัดได้ผมก็ใช้ของจีนนี่ครับ เดี๋ยวลองมาดูก่อนครับว่ามันเท่าไหร่ อ่ะ ลอง on เครื่องมาดูสิ ตอนนี้เครื่อง on มาแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะวัดดู ได้ 119K นะครับเห็นไหมเอ่ย นะ ตัวนี้เห็นอยู่เนาะนะ ของถูกๆก็วัดได้ตรงอยู่นะครับ ไม่ต้องไปซื้อของแพง นะครับ นี่ ตัวนี้ก็119อยู่นะฮะ ลองถูกตรงนี้นะครับมีอะไรก็อุดหนุนกันบ้างเถอะ นะครับอ่ะ ตัวนี้ก็มีอะไรแล้วนะครับลุกขึ้นก็ออกหมดแล้วลองเสียงก็จะดังนะครับ ดังแล้วอยู่นะครับ มันเกินค่าจ่ายไฟที่ผมทำไว้มันก็จะหยุดทำงาน นะครับตอนนี้ก็เป็นอันว่า จบแล้วนะครับ เดี๋ยวไปรอดูกัน คลิปต่อไปนะครับเปิดดูกันเอานะครับ